เมืองพัทลุงเป็นเมืองทางภาคใต้ของประเทศไทย ที่มีตำนานเกี่ยวกับโจรใต้ เสือร้าย และผืนป่าของเทือกเขาบรรทัด ที่มีความเร้นลับและโหดร้าย จนได้รับการกล่าวขานสืบต่อกันมาเกือบสิบทศวรรษ ที่คนในยุคสมัยนั้น เมื่อพูดถึงโดยเฉพาะชุมโจรบ้านดอนทราย ควนขนุน และยังมีตำนานศาลาสีขาว เรื่องเล่าชวนขนหัวลุก ที่เล่ากันมาจนทุกวันนี้ สวัสดีค่ะ และใน อี พี นี้ทางช่องเรื่องเล่าจากวรสิงห์ของเรา ขอนำเรื่องราวของขุนโจรบ้านดอนทราย รุ่งดอนทราย และดำหัวแพร ขุนโจรที่โด่งดังในอดีตของเมืองพัทลุง มาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะคะ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในอำเภอทะเลน้อย หรืออำเภอควนขนุนในปัจจุบัน ได้มีชุมโจรขนาดใหญ่ มีหัวหน้าชุมโจร คือรุ่งดอนทราย และมีรองหัวหน้าชุมโจร คือดำหัวแพร โดยโจรกลุ่มนี้ ฟังจากชาวบ้านที่เล่าขานกันมาจนเป็นตำนานได้ความว่า รุ่งดอนทราย เป็นโจรที่ถูกมองให้มีสถานะเป็นผู้คุ้มครอง เป็นคนจริงที่มีสัจจะ คำไหนคำนั้น คือมีกฎเหล็กของชุมโจรที่ว่า ห้ามทำร้ายเจ้าทรัพย์ที่ไม่คิดสู้ ห้ามไม่ให้ทำร้ายฆ่าผู้หญิงและเด็ก บ้านเรือนใดเคยให้ที่พักพิงหลบแดดหลบฝน นอกจากจะละเว้นไม่ประพฤติเนรคุณแล้ว ยังต้องให้ความคุ้มครองป้องกันอีกด้วย และห้ามถือเอาทรัพย์สินที่ติดตัวอยู่ที่ตัวเจ้าทรัพย์โดยเด็ดขาด จะเอาเฉพาะทรัพย์สินที่เก็บไว้ในบ้านเท่านั้น และการที่รุ่งดอนทรายต้องมาเป็นโจรนั้น ก็เกิดจากการคับแค้นใจที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากรัฐและสังคม เหมือนกับขุนโจรอีกหลายคนในอดีต และเมื่อมาเป็นผู้ร้ายที่ทางการต้องการตัว ยังถูกเพื่อนรักทรยศหักหลัง ร่วมมือกับทางการวางแผนจับ เพื่อรางวัลนำจับ โดยในช่วงนั้น ทางการใช้นโยบายให้โจรปราบโจร โดยการให้สินบน เพื่อให้สมาชิกโจรด้วยกันหักหลังกันเอง โดยการให้ผู้ใหญ่อินบ้านโคกวา เพื่อนสนิทที่เคยช่วยเหลือกับรุ่งดอนทราย ตกลงกับกำนันศรีสงคราม นัดให้ขุนโจรมารับข้าวห่อในสวนใกล้บ้าน แล้วให้พรรคพวกช่วยกันใช้ขวานตีหัว และจับรุ่งดอนทรายมัด รุ่งดอนทราย จึงถูกจับตัวส่งไปยังเรือนจำเมืองนครศรีธรรมราช ในฐานะขุนโจรพัทลุง และเมื่อถูกนำไปยังเรือนจำ รุ่งดอนทรายก็ทำการแหกคุก หนีออกมาเพื่อกลับไปปล้นฆ่าแก้แค้นกำนันศรีสงคราม เมื่อแก้แค้นเรียบร้อยแล้ว รุ่งดอนทรายก็สถาปนาชุมโจรขึ้นอย่างเต็มรูปแบบ มีการจัดทำปืนปอกเงิน เพื่อเป็นเครื่องหมายให้ชาวชุมโจรต้องปฏิบัติตามคำสั่งของผู้ที่ถือปืนปอกเงินนี้ แม้นหัวหน้าคือรุ่งดอนทรายไม่ได้มาด้วยตัวเอง หลังจากนั้น ชุมโจรของรุ่งดอนทรายก็ขยายอิทธิพลกว้างขวางออกไปอย่างรวดเร็ว มีโจรกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยเข้ามาเป็นสมาชิกกันมากขึ้น จนรุ่งดอนทรายได้รับการเรียกขานว่าขุนพัด ซึ่งมีสถานะเป็นเจ้าเมืองพัทลุง ที่มาของฉายานี้เล่ากันว่า เพราะเมื่อรุ่งดอนทรายฆ่าเพื่อนนักโทษ และแหกคุกออกมาได้ทำให้พัสดีถูกทางราชการสั่งปลดจากตำแหน่ง จึงมีคำพูดว่า รุ่งเอาตำแหน่งขุนพัดไปเสียแล้ว และต่อมาลูกน้องคนสนิทของรุ่งดอนทราย ต่างก็มีฉายากันทุกคน เช่นดำหัวแพร รองหัวหน้าก็ได้ฉายาว่า ขุนอัสดงไพรวัน ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง รุ่งดอนทรายล้มป่วยลงด้วยฝีบัวคว่ำบัวหงาย จึงทำให้เขาบอกกับลูกน้องว่าอยากกลับไปรักษาตัวที่บ้าน แต่นางหนูขีด ลูกสาวกำนันคริก ที่ถูกรุ่งดอนทรายฆ่าได้เห็นเหตุการณ์ จึงนำความไปบอกกับนายอำเภอทะเลน้อยในขนาดนั้น จึงได้นำกำลังไปล้อมจับที่บ้านของรุ่งดอนทราย เกิดการดวลปืนกันขึ้นเสียงกึกก้อง รุ่งดอนทรายและลูกน้องถูกพบเป็นศพ และถูกนำไปมัดประจานในท่ายืนที่ต้นตาลหน้าวัดกุดี ซึ่งก็คือวัดสุวรรณวิชัยที่ตำบลควนขนุนในปัจจุบัน เพื่อให้สมาชิกโจรเกิดความกลัวเกรง แต่หลังจากรุ่งดอนทรายถูกยิงเสียชีวิต แทนที่ชุมโจรจะยอมสยบแก่ทางบ้านเมือง ดำหัวแพร หรือขุนอัสดงไพรวัน รองหัวหน้า กับประกาศตัวขึ้นเป็นหัวหน้าชุมโจรต่อจากรุ่งดอนทราย ทั้งยังขยายชุมโจรกว้างขวางขึ้นกว่าเดิม และยังปฏิบัติการปล้นฆ่าที่รุนแรงขึ้นกว่ายุคของการนำของรุ่งดอนทรายเสียอีก ถึงขนาดมีการประกาศณสถานที่ยิงกับตำรวจ แบบไม่เกรงหน้าอินหน้าพรหมกันเลยทีเดียว และสิ่งที่ดำหัวแพรทำเป็นสิ่งแรก ก็คือการแก้แค้นให้กับรุ่งดอนทราย โดยคนที่เป็นสาย และตำรวจที่นำกำลังไปล้อมจับรุ่งดอนทราย ถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยม เรียกว่าเชือดไก่ให้ลิงดู และคนที่นำทางเจ้าหน้าที่ไปล้อมจับรุ่งดอนทราย ดำหัวแพร ได้ยกพรรคพวกไปบุกจับตัว กลางงานแต่งงานตอนกลางวัน แล้วใช้พระลืมงอ ฆ่าตายต่อหน้าแขกที่มาร่วมงาน สำหรับพระลืมงอนี้ เป็นสัญลักษณ์แสดงความเป็นพวกเดียวกัน คือการแบกพระลืมงอ โดยเอาส่วนงอของคอพระ คล่อมกับบ่า ดึงด้ามพระเข้ามาแนบตัว จนตัวพระบังหู สำหรับดำหัวแพรว่ากันว่า เป็นขุนโจรหน้าตาดีมีผมดำสลวย ชอบโพกหัวด้วยผ้าแพรสีเขียวอย่างหนา ซึ่งโจรลูกสมุนรุ่นหลังๆ นิยมพกติดตัวเอาไว้ใช้ห้ามเลือดได้ดี จนต่อมา นายกับเรืองมา ได้เดินทางไปยังจังหวัดสงขลา ถวายฎีกาต่อสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงลพบุรีรามเมศวร จึงสั่งการให้ ผู้บังคับการตำรวจภูธรมณฑลนครศรีธรรมราช ทำการปราบปรามโจรก๊กนี้ ต่อมาสายสืบได้รับรายงานว่า ดำหัวแพรกับพวกได้มากินกระแช่อยู่ใกล้กับหนองคอด ทุ่งหัวคด จึงเข้าไปจับกุม เกิดการยิงปะทะกัน ดำหัวแพรคิดว่า กระสุนของตนถูกตำรวจที่เข้าจับกุม จึงเดินเข้าไป หมายเข้าไปฆ่าด้วยพระลืมงออาวุธประจำตัว แต่ถูกกระสุนยิงสวนถูกคางล้มลง ลูกน้องของดำหัวแพรก็รีบเข้ามาพยุง หนีไปหลบใกล้หนองไผ่ แล้วบอกว่าจะไปหาน้ำอาหารมาให้ แต่เมื่อกลับมาอีกครั้ง ก็พบว่าดำหัวแพรแขวนคอตายอยู่ใกล้กับหนองไผ่ จึงช่วยกันฝังร่างของดำหัวแพรไว้ณที่นั้น ต่อมาอีกสองวัน ตำรวจตามไปพบ และขุดศพขึ้นมา แล้วนำไปผูกประจานไว้กับต้นตาลหน้าวัดกุดี ศพเน่าก็ให้เผาใกล้ๆกับต้นตาลนั่นเอง และจะมีเรื่องเล่ากันว่า ผีของดำหัวแพรดุมาก กลางคืนไม่มีใครกล้าเดินผ่าน โดยจะเห็นว่ามีผู้มายืนขวางทาง เมื่อมีคนเดินผ่านบริเวณวัดกุดีในเวลากลางคืน และเมื่อส่องตะเกียงดู ก็จะเห็นเป็นร่างผุพองน้ำเหลืองหนองท่วมตัว เสมือนศพของสองโจร ตอนโดนมัดประจาน ก็จะตะโกนผีหลอกวิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิง ต่อมาเจ้าเมืองพัทลุงในสมัยนั้น สั่งให้ช่างปั้นรูปปั้นขุนโจร เขียนข้อความระบุว่า อย่าเอาอย่างไอ้จ้างกั้งโว้ย ตั้งไว้บริเวณเขาวังเนียง แต่กลับมีชาวบ้านบางกลุ่ม นำดอกไม้ธูปเทียนมากราบไหว้ ทำให้ต้องย้ายไปเก็บไว้ที่ใกล้โรงเรียนปัญญาวุฒิ นี่เป็นตำนานเกี่ยวกับขุนโจรผู้โด่งดังในอดีตของจังหวัดพัทลุงนะคะ และนอกจากตำนานเรื่องเล่านี้แล้ว ยังมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับศาลาขาวข้างทางของจังหวัดพัทลุง ที่คนที่อยู่ในแถบนั้นต้องรู้จักกันดีค่ะ โดยมีผู้ที่ผ่านทางไปจะออกจากชะอวดไปสงขลา จะเห็นศาลาข้างทางสีขาว วันนั้นก็เผอิญฝนตกหนักมาก จนต้องแวะจอดรถ หลบฝนตรงศาลาขาวแห่งนั้น และลงจากรถมานั่งสูบบุหรี่ และคุยกับเพื่อนที่ไปด้วยกันสองคน จนเพื่อนสะกิดบอกว่าเห็นมีเงาคนนั่งหลบฝนอยู่ในศาลา จึงหันไปมองแล้วตะโกนชวนให้มานั่งสูบบุหรี่แก้หนาวด้วยกัน แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับมา จนหันกลับมาถามเพื่อนว่า เห็นไหมว่าเข้ามาตอนไหน เพราะตอนที่เข้ามาก็ไม่เห็นมีใครอยู่ ต่อมา เงาผู้ชายนั้นก็ส่งเสียงร้องไห้โหยหวน พอเขากับเพื่อนตะโกนถามว่าร้องไห้ทำไมก็ไม่ตอบ จนมีรถสิบล้อคันหนึ่งแล่นเข้ามาจอด จึงละสายตาหันไปมองสิบล้อนั้น พอหันกลับมามองเงาดำนั้นก็หายไปแล้ว และคนขับสิบล้อก็ลงมาขอสูบบุหรี่แก้หนาวด้วย พวกเขาเลยเล่าให้คนขับสิบล้อฟัง ว่าเมื่อกี้มีเงาดำผู้ชายนั่งร้องไห้อยู่ตรงนู้น พอคนขับสิบล้อฟังก็ร้องไห้ แล้วรีบบอกลูกน้องว่าไปกันเถอะ สองคนนี้โดนแล้ว เขากับเพื่อนก็งงว่าโดนอะไร คนขับสิบล้อก็เลยเล่าให้ฟังว่า ศาลานี้เคยมีสิบล้อเข้ามาจอดพักตอนกลางคืน แล้วตอนเช้าก็มีคนมาเจอว่าเป็นศพนอนตายอยู่ ทำให้ศาลานี้มีผีสิบล้อตายอยู่ พวกเขาไม่เชื่อเลยเข้ามาพัก พอรู้อย่างนี้ พวกเขาก็เลยเชื่อ แล้วเลยรีบวิ่งขึ้นรถกลับออกไป เขากับเพื่อนก็เลยรีบขับออกไปด้วยเหมือนกัน และผู้ที่ตายอยู่ในศาลานี้ เคยเป็นข่าวขึ้นหน้าหนึ่ง ว่าถูกยิงตายที่ศาลานี้ เนื่องจากมีปัญหากัน แสดงว่า วิญญาณที่เห็นก็น่าจะเป็นของจริงละค่ะ และหากมีผู้แวะเข้าไปพัก ก็มักจะพบกับวิญญาณของชายผู้นี้อยู่บ่อยๆ และเป็นที่รู้กันถึงความเฮี้ยนที่บอกกันในหมู่นักเดินทางผ่านทางไปทางเส้นทางนี้นะคะ หากคุณผู้ฟังท่านใดต้องผ่านไปในบริเวณนั้น ก็อย่าเผลอแวะไปพักนะคะ เพราะหากเข้าไปตอนมืด ถึงจะไม่ได้เจอวิญญาณ ก็อาจจะเจอกับโจรผู้ร้ายได้หากไม่จำเป็น ก็อย่าเดินทางตอนกลางคืนจะปลอดภัยกว่านะคะ และหากจำเป็นก็เลือกพักในจุดที่มีไฟสว่าง และผู้คนที่พลุกพล่านหน่อยน่าจะดีกว่านะคะ นี่เป็นความห่วงใยจากผู้เล่านะคะ และหากมีความผิดพลาดประการใด ทางช่องเรื่องเล่าจากวรสิงห์ของเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ พบกันใน อี พี ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ